จ้าเสียน้อย ครับเจเพ่นบัดที่นี่ จะเมื่อบ้านแล้วไปส่งพญายไพ งวดนี้ออกแท้ๆได้เลย226เนี่ย ครับ อันนี้พ่อใหญ่ไผ่ย้ายไปอยู่ภูมิลำเนานะครับ นี่ พ่อใหญ่น้อย ไปพากันมาหากินข้าวก่อนไปยังจังไป ถ้าไปกินพางมันติเคิกมันเคิกถ้าว่าเคิกนะถ้ากินน่ะกินเลย ฮะ ถ้ากินแล้วมันสิบ่เคิกแล้วมันนี่ไปยาวเลย ถ้ากินแล้วเด้
ก็ซื้อเอาก็ได้ซื้อ
ถ้าเราไปจอดกินปุ๊บมันจะเคิก
มันก็จอดก็ต้องพักรถกินอยู่แล้วล่ะ
ไปจอดพุ่นแล้วครับ
มันลืมมันจะมีไฟซื้อนั่นไปนะ
เออซื้อ
ซื้อกินบนรถกินบ่
ซื้อดาไก่ไปกินนั่นนะ
สุดท้ายได้เมียงาม
โอ้ ย โอ้ย โอ้ยน้องเค้ก อันนี้ของมันจะส่งมานี่
ครับ
เอาจะไปยังไงปะทีนี่
ไป
ขึ้นรถเมล์นี่นะโอ้
แท็กซี่ไปว่าท่านว่าใช่ผมก็ฝากไว้แล้วนะสองนี่
อ๋อ
ไปปลดล็อกยัง
จักรถนี่ไงจักรถนี่
โอ้ยังเลยว่ะ
ปลดล็อกใช่ไหม ว่าเห็น
ฝากกุญแจไว้เลย
เขายก ประตูของขายยกของลงมาไหนก็ไม่รู้
ปลดล็อกกันก็ได้
ปลดล็อกไว้
เอ้ยเมื่อบาน การไถเมื่อบานเด้อ เรียนรถพญาไท ยัดได้ไหมล่ะ เจลี่จะกลับบ้านแล้วไปเที่ยว อย่าลืมเด้อสตอเด้อเอาสตอมาฝากน้ำหน่อย
สตอได้
สตรอเบอรี่เนาะ สตรอเบอรี่เอาต้นสตอมาฝากสักต้นหนึ่งก็พอแล้ว ในกระเป๋าเอกสารเอาไว้ข้างในนะ
เอกสาร เช็คไปไหม
เค้กนู่นจักรยานนู่น น้องเค้กน้องเค้กน้องเค้ก ป้าเพนจะไปต่างจังหวัดแล้วไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วว่าแต่เล่นอยู่นั่นแหละมาเร็ว สวัสดีพี่ลี่ยัง สวัสดีพี่ลี่ยัง เร็วสวัสดีพี่ลี่ก่อนพี่ลี่จะไป ต่างจังหวัดแล้วเร็วๆสวัสดีข้าก่อน สวัสดีข้าก่อน แต่อยู่ใกล้บ้านก็ดีแล้วทีนี้ สบายสบายแล้ว เอาแล้วไปอยู่ย้ายไปอยู่ที่นู่นห้องใหญ่ไหมเนี่ย
ใหญ่
โอ้
ห้องมันใหญ่กว่าห้องแม่
เหรอห้องเท่าไหร่ ฮะ
3,500
โอ้ ค่าไฟค่าน้ำก็4,000เนาะ ถึงไหม เกือบ4,000อันนี้ก็กลับมาพร้อมกันป่ะเนี่ย กลับมาก่อน อ๋อ อะไรครับอาจารย์น้อยครับฝีมือขับรถนะครับไม่ต้องห่วงครับเหยียบ180ไม่ต้องห่วงครับ <laughs> นี่อาจารย์ทรงก็จะกลับเหมือนกันอ๋อ ทั้งอาจารย์ทรงก็จะกลับยะโส
คนมาละ
คิดฮอดเมียอยู่ยะโสป่ะนี่ได้ปลาได้กระเป๋าไปฝากเมีย
โอ้ยหลายแนวกันแล้วคนน่ะ แล้ววันนี้ยังไง
ได้จักโลละปลา ไง
ปลา7 กิโล
เท่าไหร่กิโลเท่าไหร่
กิโล35 บาท
ว้าวมันถือกว่าบ้านเฮาตัวนี้ บ้านเฮามันแพงเนาะ
สร้างไปมาสร้างมาไปเลย
ถือยุติ อาจารย์ทรงก็กลับไปเยี่ยม ผู้สาวอยู่ยะโส พ่อใหญ่ไผ่ก็ กลับไปอยู่ ใกล้บ้านบัดนี้
ผมไม่กินจะซื้อไม่ได้เสริมดอก เสริมไม่ได้
เอ้า ใครให้เอ้า ป้าเพนให้แล้วโอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณครับป้าเพนยัง
มานี่มาดูหนูปั่นจักรยาน
ไป
ไปครับถึงแล้ว
ขึ้นยังไงคนละทาง
ไปลงพุ่ง
ไปลงพุ่นไปลง
รถพันที่น่ะ
ว่าท่านก็ขี่รถเขาหมอชิดรถ <laughs> ไปลงหมอชิด
ไปนั่งแท็กซี่ไปดีกว่า
โอ้คนจะ
มัน
ว่าไอ้หน้าบ้าน
ย่างเขาก็จอดนะ เขาจอดไหน ตรงศูนย์รังสิต
เอ้ยรังสิตฟิวเจอร์นั่นน่ะรถมันผ่านหมดทุกอย่างเลยมันจอดรับคนมันน่ะ
มันมีอยู่มีกสอยู่หน้าบ้าน
ผ่านทุกสายเลยตรงนั้นน่ะ
ทุกสาย
จอดตรงนั้น
เพราะว่าเหนือเพราะว่าใต้เพราะว่าอีสาน
ผมก็เคยหลาย
เราไม่เคยไปมั้ง
ว่ายัง ถ้าเพิ่นติดรถไปบ่ ไปลงพุ่นไปลงใกล้ๆหมอชิด ไปลงใกล้หมอชิดเราขึ้นรถเขาหมอชิด แล้วนั่งแท็กซี่ต่อ ไง
ต่อตรงไหน
เอ้า ลงเพื่อต่อแท็กซี่ไปหมอชิดเด้ ถ้าจากนี้มันไปมันแพงเด้ขึ้นทางด่วนพร้อม แม่นบ่ล่ะ
เจ้าไม่ไหว
ตามใจครับแกไม่เคย
ไปไปกลับมาได้ปะเนี่ย
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม
รวดเร็วดีกว่า เนาะ
บ่ถือละไม้ก็โทรหาได้ หนังโปบ่ต้องไล่มาเด้อ
ก็เมียมาเลย
หน้าผมไม่ได้อาบน้ำแปลกหมดเลยวะ
เอาวันจันทร์กับมาที่3
ว่าแบบเขาอาบกันเนี่ย
2 4กับมา
แล้วกูแช่ก็กิน
โอเค
ครับ
จังหวะกัน โอเค
จะปิดโทรมาตอนไหนก็ได้รับสายกระยามัน
เออ ฮะ อืม
เสียงไม่ใช่
ไปน้ำหาแมวแล้ว
หาเมียเอาที่ส่ง เสียงไปหาเมีย ก็ได้บอกเจ้าบอก เนี่ยนี่มันก็ต้องถามยายทรงแล้วพอยายทรงแล้วรู้เรื่อง
ไอ้ มันก็เป็นผู้เฒ่าเนาะ
<laughs> ไม่ใช่ตรงงูเหรอ เออ
เนี่ยนี่ต้องถามยายทรง
เจ้า
โอ้รถมารถมา
คือเรียนมากให้ตาน้อย ให้ขับรถให้เขาเนี่ย
เอานี่
เอา ไปก่อนเด้อ นี่เด้อ
เจ้าเรียนมากเจ้าจะเสียอีกขวดอยู่ประเทศ
เอา เอาบ่บอกไปไง
เอาตรงนี้นะ
เอาบ่บอกไปน้ำวะ ในไฟ
โอ้ยโทษน้อง
เอาบ่หมอกไปน้ำ
ตรงนี้นะเนี่ยก้าวนี่ลงมา
โอ้แล้ววิชากลับไปเนี่ยกูจะอยู่กับใครวะแล้วแต่หัวหน้าสุภาพ
ไหนดู
กลับมาเด้อ
แต่ก็เมียไป โอ้ไม่มีใครเลยวะ
อยู่สบายเด้อลูกเด้ออยู่กับเจ้านายใหม่เด้อ
ไปลูก
อยู่กับ
ถ่ายรูปคนถ่ายรูปคนได้หรอ
เอา
เสียซาเด้อ ใส่หาก่อนเลยมันมืดมาแล้วแบบ
แจ้งอยู่แจ้งอยู่ แจ้งอยู่ เดี๋ยวกันนะ ไปทดสอบกันทดสอบหนึ่ง สองสามเอาพญาหน่อยไปใส่มันไหมมันเข่าคิ้วน้ำมูไหมเออมันเอานั่น
ได้ไงเจ้า
บอลนั่นนะเข่าไหม
มาซาเลย
บ่
เอาซ้ายสิก็จะมาเข่าคิ้ว
ได้กินยังไง
เอาเปลี่ยนทางไหมขาขวาเอานั่น
กล้องก็เบื่อเลยว่ากล้องเบื่อ
ของพญา เออ
ไอ้ไม่ไอ้ตรงแจ้งตัวว่าสุภาพ
ผมเห็นรปภอยู่ศาล
นี่แหละนี่คนนี้แต่งตัวสุภาพ
คนนอก
ว่าเราแต่งตัวไหนก็สุภาพอยู่นะ
ถ้าพูดไม่สุภาพก็สุภาพเพื่อ
สุภาพพวกเรา ทำไมพูดไม่สุภาพครับผมสุภาพเลยครับดูชื่อ
ถามดีก็ดีแล้ว
ตอนนี้กำลังขับรถอยู่
ไป
ไปไปกันไหมเนาะ
ไปวันนี้ครับ
เบอร์กันทุกคน
สาธุเดินทางปลอดภัยครับผม
เจ้าไปแล้ว
พญาหน่อยจะไปขับเร็วเด้อ180พ่อ
ห้องไหนวะ
ครับว่าไปถึงบ้านก็ จากนี้ไปถึงบ้าน6 โมงเช้าพอดี
โอ้ยบ่ฮอด
ห้องวิชา
บ่ฮอดก็ได้
ฮะ
วันอาทิตย์เมียอยู่
บ่ฮอดติไว้ก่อนหันบ่
ว่าสิพาเราไปทางใหม่
บ่ทางใหม่บ่
เปลี่ยนเส้นทางสิเลื่อนเส้นทางใหม่
ที่นี่เลยเขาก็ไม่มูกันแหละ
ออกทางไหนทาง
โอ้ตึกแล้ว
ทางเพชรบูรณ์บ่นี่
ไม่รับโทรศัพท์
ไปทางเพชรบูรณ์บ่
เครื่องเสียงห้องไม่มีมีแต่พัดลม
ไกลบ่เพชรบูรณ์
เข้าไปหา
คนละเส้นนี้ก็ได้
บ่
เราเดินทางทุ่มหนึ่งครับผม
เดี๋ยวว่า มีหัวหน้าภาพ
นี่แล้ว
วิชา
เขาข้าสารนี่แหละ
รถไฟว่า05ตำแหน่งเขาก็สูงกว่าเฮามันคบกันได้วะ
เขาก็คบเบิดหลาเขาบ่ได้เกี่ยงดอกมันอยู่ที่ว่าเขาคบแบบไหนเท่านั้นล่ะ คบแบบเสี่ยวก็บ่ได้เด้เพราะว่าตำแหน่ง
แม่น
เพิ่นมีอยู่
ตำแหน่งเขาสูงกว่าเฮา
ส่งลูกลงแล้ว
แต่ว่าอายุ
ได้แล้วส่งมาเลย
เอาบ่ไปหมอกไปอีหลีบ่
ว่าปากเส้นแล้ว
บ่อ้าวลูกเสียซาเด้บัดทีนี้เอาละบัดทีนี้
โอ้ก็อ่ะ
เนาะ
ให้เพื่อนเขา
จ๋าน้ำอะไรน่ะ
ไหน
ไปเนาะ อย่างวิชานะไป
อ๋อน้ำแอร์
ไปทางไหนอ่ะ
ออกทางพุ่นแล้วออกทางขึ้นทางดวนไป ทางนี้มันติดไฟแดง พ่อใหญ่ไผ่ถึงเมื่อบ้านเสียน้อยพี่เพ่น น้องเค้ก นี่
กู้เขาตากเขาเอาเขา
นะครับเพื่อนร่วมงานอยู่มันหลายปี
จ๋าเมื่อ
จนได้ออกรถออกลานะครับกลับไปอยู่บ้านนอก
จ๋าเมื่อไหร่ลุงตู่จะลาออก
ฮะ
เมื่อไหร่ลุงตู่จะลาออก
พ่อแม่ไปกู้
ไม่รู้สิ
เขากินเหล้า
น้องเค้กก็ไปถามใครล่ะ ไปถามทีวีช่อง7ไป
อนาคตข้างหน้า ไม่แน่อาจจะขึ้นเชียงใหม่ไปหาไทยไปหาเมียคน บ้าน มันไม่ได้หูเลย ปากไม่ดีปากดี
ไปปลากันจะถึง
งั้นภาษาเจ้าให้คนละบอก
ให้เจ้าแล้วเด้อสีขาว มีอย่างไร
ลืมยังบ่ล่ะลืมยังบ่ล่ะ
เรื่องว่า
นั่นกระเป๋าโทรศัพท์นั่นคือยังมีผู้ใดโทรเข้าบ่หั่นเหลื่อมๆมาๆ
เราไม่ให้เขาโทรออก โอเคเนาะ เขาก็ที่ แท็กซี่ไปคอยคือกันแหละ โอเคเลย
คันก่อนนี้
เพน
ขึ้นทางด่วนนี่บ่ วันจันทร์นี่บ่
โชคดีนะ
ไปแล้วจ้ะนะ
โอเคครับ
มีอะไรก็โทรคุยกันนะใครจะน้อย
ครับผมขับรถสวัสดีครับ
เอาไปน้ำเงี้ยวเสกมาช่วยกัน
โชคดี
น้ำเงี้ยวเสกมาให้เนี่ยนะ
เดินทางปลอดภัยโอเคนะโชคดีนะ
เอาละ ครับผมโชคดีครับผมเอาแล้วไปแล้วพ่อใหญ่ไพ ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดครับไปเชียงใหม่แล้วครับกลับบ้านเมืองนอนแล้วครับ ที่นี่
ขอพาไปดูเจ้าหมอกน้อยไป
มันจะเป็นการรบกวนเขา ไปอย่างนี้ดีกว่า
อันนี้ก็จะไปเลยบ่เนี่ยบัดนี้นี่ เอิ้นแท็กซี่ก่อนแล้วบัดนี้ เอิ้นแท็กซี่มาหน่อยกว่าโบกพ่อเป็นพิธีได้ไหม